ขอจูมืออันทรงเกียรติ ของพี่น้องนะครับที่อยู่รอบๆสนามโรงเรียนหนองสังวิทยายนแห่งนี้ ร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจกับนักกีฬาฟุตบอล คู่ชิงที่สาม ในรายการหนองสังครับครั้งที่สองประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ ระหว่างทีมเอื้อการ เอฟ ซี จากจังหวัดขอนแก่น พบกับทีมอรุณ เอฟ ซี จากจังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ และให้เกียรติกับผู้ตัดสิน และก็ผู้ถือป้าย นักกีฬาทั้งสองทีมและก็ยุวชนจากโรงเรียนหนองพอกโดยการนำของผู้บริการพิเยศพงษ์ชำนาญผู้บริการโรงเรียนหนองพอกครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ นะครับสาวงามและก็เด็กเล็กออกเลยครับ นะครับ สำหรับสาวงามนะครับที่ให้เกียรติในเรื่องของการถือป้าย ช้าๆครับเป็นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอครับช้าๆครับได้แก่คุณจารุณีพื้นดอนเก่ง คุณ ถารมาศละมุนตีนะครับ ลูกหลานของเรานะครับทั้ง ยุวชนที่เป็นสตรีและบุรุษนั้นก็คือ โรงเรียนหนองพอกนะครับของเรานะครับก็คงจะทำหน้าที่อีกคู่ ชิงชนะเลิศนะครับ
ครึ่งละสามสิบห้านะครับโอเคโชคดีดูแลลูกทีมครับดูแลลูกทีม สัมผัสกล้องดูกล้องดูกล้องสับมืออีกครั้งหนึ่งโอเคครับ
ครับโอเคครับผม
สำหรับ วีรบุรุษผู้ถือธง
โอเคครับ
หนองสังครับครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คู่ชิงที่สามประจำวันที่สามพฤศจิกายน ได้แก่ หน้าขวาครับสิบเอกธินกรเรียกสิวเจ้าหน้าที่พัสดุเทศบาลตำบลหนองสัง หน้าซ้ายครับสิบเอกเกษดาคำพิทักษ์ช่างไฟฟ้าเทศบาลตำบลหนองสัง ขวาหลังครับคุณนิกรแก่มณีพนักงานควบคุมยานพาหนะขนส่ง หลังซ้ายครับคุณรัฐภูมิกัน